สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผม ผมก็คือ
Is John C.
ไม่ใช่ละผิดเรื่องนะครับอยู่กับผมบันนี่คุงนะครับ วันนี้ผมจะมาฟังคนบ่นกัน
โอ้เขาฆ่าผม
เฟลลี่นะครับ โอ้โห นี่นี่
พร้อมใจพร้อม
เฟลลี่ เด็กดอกผุด
อยู่ไหน
ฟังคนบ่นนะครับ
เดี๋ยวมาแป๊บมาแป๊บ
That pyro is a spy.
ไป อ้าว
Affirmative.
โอ้ยมันโหดอ่ะอือ
That sniper is a spy. Kill, man. Much obliged.
กูช่วงนี้พูดน้อยนะไม่มีอะไรจะพูด <sighs> ติดนิสัยคนเงียบนะ โอ้ย ทำท่าเดินนำท่าเดินนำ ฉันอยากไม่เก่งเท่าไหร่ โอ้โห ขึ้นไม่ได้ sniper หรือว่าขึ้นได้ปะ โอ้ขึ้นได้ขึ้นได้ แต่ขึ้นยากนะนี่นี่ แล้วก็บอก เรื่อง จะไม่หาเรื่องคนอื่นนะครับ เออ จะเอาเหรอฮะจะเอาเหรอเออ ได้จะเอาใช่ไหม เราไม่ยิงเขาแล้ว เจอปืนในตำนานหน่อยด่านคลิกนี่โคตรโหดเลย อ๋อนี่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  ยิงไปเดี๋ยวก็โดน นั่นไง โดนเลยดูยิงดู โดนด้วยครับท่านผู้ชมสุดยอดจริงๆ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโนคลิป ไอ ที ดี โอ้ดูมันทำ นี่นี่นี่เจอปืนในตำนาน เอาไปเลย เชื่อเลย เสียงเบานะครับว่าผมถ้าผมจะให้เสียงดังจริงผมต้องพูดแบบใกล้ไมค์อะไรอย่างเงี้ยแล้ว นะต้องพูดใกล้ๆไมค์นะครับ ยิงไป นี่นี่โชว์เซียนเหรอ โชว์เซียนโชว์เซียน โอ้โหโอ้โหเซียน ผมแพ้ ทำ โอ้ได้ละโอ้ได้ละ เพื่อตาย
Outstanding shot. Nice shot. No, sir.
ไม่มีเส้นที่เว้ยไม่มีไร้สาระ ใครบอกว่ามีเส้นที่ไอ้พวกชั่ว แล้วก็ <laughs> ตายคู่เลยไป เนี่ยสเกล ปืนนี้มันโหดเอ้ยมันมันเกลียนครับจากกี้ โอ้โห อย่างกับแม่นมาก เยี่ยมเจ้าใช่ไหม เจ้าใช่ไหมได้สัตว์ อะไรมึงอะไรมึง โอ้ย ต้องหนี อืมสัตว์ แต่กี้เนี่ยกูถนัดสเกล ทำกระดีดำ
Incoming!
มาละนี่ เก่งรูปนี่ไหวพวกนี้ แม่ง ได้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  เอ้ ปืนนี้ ยิงตรงครับปืนนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยสัตว์ ปืนกูเหี้ย ไอ้พวกนี้ เล่นหลอยนักใช่ไหมสัตว์ เออ นั่นแหละพวก ไนชัด
And I shoot there.
ชมเพื่อนนะครับ โอ้ยสัตว์เล่น sniper เลยเหรอ ตรงกูหน่อยโอ้โห อ้าว เอ้ยทำไมมันยิงโดนทุกดอกเลยวะ อืม ไปโตไป
Wicked.
ไปปั๊ม โอ้โห
Way to go, slugger.
โอ้นี่ Soldier คลั่งคลั่งเหรอ แพ้แล้วคลั่งแพ้แล้วคลั่ง มา บักเหี้ย มันต้องจัดสักดอก แล้ว Soldier ด้วยเอ้าตาย เอ้า เล่น spy ก็ได้วะ ขอบคุณมากหมอ อืม อืม
Good shooting.
But of course, my appreciation, amigo.
ขอบคุณมาก โอ้ อืมไม่ต้อง แหม
Thank you.
โอ้โอ้โอ้หมอ โอ้โหสัตว์ โอ้โหดับเลย อือหือ อืม เอาไปแล้วอือหือ อืม อืมสัตว์
We did it, kamerad!
มันมาแล้ว มันมาแล้ว โอ้โห sniper ด้วย มึงแม่นนักเหรอ อืม <laughs> ไอ้สัตว์ ออกมาดิตุ๊ด ไหนวะ โอ้โหมันมาสองตัว ไปแช็ค เนี่ย คลิปก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วครับบ๊ายบายทุกท่านนะว่าคลิปอัดคลิปมันอัดยาวกว่านี้ไม่ได้ครับบ๊ายบายครับทุกท่านแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ